เป็นผู้บริหารที่มีความสามารถ บางทีเหมือนกับว่าเป็นคนที่ ไม่อะไรนะบางคนคิดว่าคิดยากๆผมเป็นเห็นไปดูใกล้ๆแล้วเป็นคนง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ต้องมีเหตุผลและมีความจริงใจนะจริงใจต้องมาก่อนครับผมสังเกตดูแล้ว ผมไปเจอที่ครั้งแรกเจอใกล้ๆแล้วถ่ายรูปด้วยที่ ใกล้ๆตึกใบหยกนะถ้าหนุ่มโจดูคลิปผมนะ จะจำได้ว่าเท่าออสตีวายผมบอกว่า สวัสดีผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมก็ได้สวัสดีก็ถ่ายรูปด้วย ตอนนั้นรู้สึกว่าสาวน้อยเพชรแวงแสดงที่ใกล้ตึกใบหยก ได้ประมาณไม่เกิน3 ทุ่มนะครับตอนนั้น ก็ได้ไปดูครั้งแรกนะครับผมดูแต่ผมดูทางคลิปทาง YouTube ทางอะไรมาต่างๆมานานเลยนะ ตั้งแต่พ่อแหลมพ่ออะไร ที่เข้ามาในวงการ ดูการบริหารการ พูดกันจาและ <laughs> ผมชอบอย่างหนึ่งชอบไปอำลูกน้องนะ เวลาได้อโล่ได้อะไรมา ช่วงล่าสุดนะอำปอมแปมเนาะ <laughs> ปอมแปมจะร้องไห้นะอำเสียนนท์ อำคนต่างๆมาเยอะ บางทีการอำบางคนก็ทำให้คนตกใจเด้อบอสโจบาป <laughs> คนเป็นโรคหัวใจก็แต่ระวังเนี่ยเด้อพี่น้อง ครับ เมื่อกี้มีหลายท่านมาดูคลิปผมนะก็ขอบคุณมากนะครับมาดูแป๊บเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงบอสโจครับผม ที่ได้เอาถ่ายทางด้านหน้าเวทีมาลงทาง YouTube ก็ขอบคุณนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็คือ ถ้าแบบหนึ่งก็ว่ายอดวิวก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะสำหรับส่วนตัวผมนะ ดีวีขึ้นถ่ายรูปน้องอุ๋งอิง มีคาถาหนึ่งก็ สำหรับเรานี่ก็ผมอายุ55นะครับ เป็นพี่ถ้าพูดสำหรับเป็นพี่เกี่ยวกับพวก พ่อยุทธพ่ออะไรแต่ผมเรียกพ่อยุทธนะพ่อยุทธเราแก ก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่า พูดจาฉะฉานมีหลักการมีเคารพนับถือนะครับ เขาจึงเรียกพ่อยุทธนะครับเพราะว่าผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนที่มีความในการเวลาไปเคลียร์สถานที่เนี่ยวันนี้ดูคลิปท่านคงไปดูคลิปทางช่องก็รู้แล้วกันผมไม่พูดเรื่องอะไรนะ แต่ท่านรู้สึกว่าท่านผู้นำชุมชนแห่งหนึ่งนะ พูดไม่เข้าเลยนะไม่พูดไม่เข้า หลักการเลยนะ เราต้องดูหน้างานนะครับหมอลำแต่ละคณะอาจจะไม่เหมือนกันนะพี่น้อง บางคนก็เวทีอาจจะนิดนิดเดียวบางคนอาจเวทีใหญ่เวทีเล็กนะครับ จะให้ย่อส่วนหางเครื่องก็ ไม่ได้เต้นหมดนะ หรืออะไรนักดนตรีโฟนักดนตรีไม่ได้ ผมเข้าใจนะครับผมเคยมีเครื่องเสียงนะครับแต่ช่วงนี้หลังๆแล้วหมดแล้วครับ หมดไปตามสภาพเศรษฐกิจช่วงที่ผ่านมาแล้วก็โควิดนะครับหมดไปด้วย ก็เลย พูดให้ฟังเป็นเพื่อหลักการนะครับ อีกอย่างหนึ่งจะพูดถึงเสี่ยนนท์นะครับ ผมไปถ่ายรูปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เสี่ยนนท์ที่ให้ถ่ายรูป แล้วก็แอดมินทุกท่านนะครับ แอดมินสาวน้อย ส่วนหมอลำคณะอื่นผมไม่ได้ไปดูก็อย่าน้อยใจเด้อครับ พี่น้องผมชอบหมอลำนะ แต่อาจจะไม่ไปหมดทุกคณะ เพราะว่า คือปัจจัยนะครับ ปัจจัยคนเราเนี่ย ผมสนับสนุนเกี่ยวกับด้าน วัฒนธรรมอีสานหมอลำหมอลำกลอนหมอลำหมู่สมัยก่อนผมไปฟังหมอลำกลอนประยุกต์นะครับ หมอลำกลอนสมัยก่อนบ่มีดอกดนตรีใส่นะ มีแต่แคนเดียวๆล่ะลำมันขึ้นพี่น้อง ลำกลอนสมัยก่อนมีแต่แคนนะครับ ไม่มีหรอกดนตรี ผมยังไปโยกแบบนี้นำเขาแต่หักเต้นบ่เป็นดอกสมัยก่อนเต้นไม่เป็นครับ แต่สมมุติเต้นเป็นอยู่ครับแต่หัก ข้าจะถ่ายมือถือครับ เต้นบ่ได้เดี๋ยวมันภาพมันสั่นพี่น้อง ถามมาวางก่อนได้ไหมวางได้ว่าไม่ถ่ายคลิป ไปต้องทำเวลาที่สุดมันบ่พี่น้องคลิปนี้มีอะไรมากครับจากออส DIY อีกอย่างหนึ่งก็คือมีออสไทยบ้านนะครับ เป็นแพลตฟอร์มอีกแพลตหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ลงคลิปจังไหนล่ะพี่น้องลงคลิปจังไหนล่ะพี่น้องโอ้ จบคลิป เวลาจบคลิปนี่พี่ไหนพี่น้อง จบคลิปยังไงล่ะ <laughs> ค้างนะแม่ง เวลาลงคลิปนะพี่น้องผมอาจจะลงไม่เป็นนะ ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้เวลาไลฟ์สดก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณเมื่อกี้มีบางท่านเข้ามาชมผมนะเมื่อกี้ อาจจะค้างเนี่ยนะพี่น้อง จบไลฟ์ยังไงพี่น้องจบไลฟ์ยังไงกดกากบาทเลยเหรอ คงไม่ใช่มั้ง มีกล้องหน้ากล้อง